สวัสดีครับ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับว่า แบบบางทีชีวิตเราภายนอกมันดูเหมือนจะโอเค มีครบทุกอย่างแต่ว่าเอ่อข้างในลึกๆ มันกลับรู้สึกหวงหวงว่างเปล่า เหมือนกำลังหลงทางหรือหรือหาอะไรบางอย่างอยู่ วันนี้นะครับเราจะมาลองเจาะลึกเรื่องราวจากบทสนทนาธรรมของพระรูปหนึ่ง คือพระอาจารย์ตะวัน ท่านเล่าถึงประสบการณ์ชีวิตจริง ๆ ของท่านเลย ตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นที่แบบก็สุดเหวี่ยงเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ใช้ชีวิตเต็มที่เลย
ครับ แล้วก็มาเจอความทุกข์ข้างในจนกระทั่งไปเจอทางออกเออทางสงบด้วยการบวชการปฏิบัติธรรม
ค่ะ เป็นการเดินทางที่เข้มข้นมากจริง
เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เพื่อหาแง่คิด โดยเฉพาะเรื่องที่ท่านย้ำบ่อยๆ คือความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง อันนี้เป็นหัวใจเลยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่เลยค่ะ เป็นแก่นหลักของการเปลี่ยนแปลงเลยก็ว่าได้ค่ะ
ถ้ามองย้อนไปตอนก่อนที่ท่านจะบวชชีวิตฆราวาสของท่านก็ก็ดูเหมือนวัยรุ่นทั่ว ๆ ไปนะครับ สนุกสนานเพลิดเพลินเอ่อรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเที่ยวกับเพื่อนอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แต่ท่านเล่าว่าลึกๆแล้วมันมีความรู้สึกแปลกแยก เหมือนเหมือนอยู่คนละมิติกับคนอื่นเลย ทั้งๆที่อยู่ท่ามกลางคนเยอะแยะนะคะ
อ๋อครับ
มันเป็นความรู้สึกว่างเปล่าที่ซ่อนอยู่ข้างในอะค่ะ ท่านบอกว่าเหมือนตัวคนเดียวในโลก
อืม
มีความทุกข์ที่แบบอธิบายให้ใครฟังก็ไม่ได้ พ่อแม่ถามก็ต้องบอกว่าสบายดี
อืมครับ เข้าใจเลย
แต่ทั้งในมันไม่ใช่เลยไงคะ
อืม
แล้วชีวิตการทำงานอีกแล้วคะ ท่านบอกเหมือนกับก้าวเข้าสู่สงคราม ต้องแข่งต้องแย่งชิงกัน
โห
พอกลับมาก็เครียด ก็ต้องไประบายสังสรรค์ ดื่มเหล้าร้องเพลง วนๆอยู่อย่างนั้น
เป็นวงจรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ จนถึงจุดที่มันมืดมนไปหมด รู้สึกว่าโลกนี้มันไม่น่าอยู่แล้ว เคยเคยคิดอยากตายด้วยซ้ำไปอะค่ะ
ครับ แล้วแล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนล่ะครับ ที่ทำให้ท่านเริ่มมองหาทางอื่น เหมือนจะมีเรื่องเล็ก ๆ ที่จุดประกายขึ้นมา
ค่ะ มีมีสองเรื่องนะคะที่สำคัญ เรื่องแรกคือท่านไปสังเกตเห็นรอยยิ้ม ความสุขของคนสวนสูงวัยคนหนึ่ง ชื่อลุงตะวัน แล้วก็พวกคนงานพม่า
ครับครับ
คือพวกเขาก็ดูมีความสุขแบบง่ายๆ จริงใจ มันเลยทำให้ท่านฉุกคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ หรือความสุขจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่วัตถุ หรือความสนุกที่เราวิ่งตามหากันอยู่
อืม น่าคิดนะครับ
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ คือตอนคุยโทรศัพท์กับคุณแม่ คำพูดสั้น ๆ ของแม่ที่บอกว่า สู้ๆเด้อแม่อยู่ข้างๆ ลูกเสมอ
โอ้
ค่ะคำพูดแค่นี้เลยค่ะ มันเหมือนไปโดนปมในใจท่านทำให้ท่านเอ่อตระหนักเลยว่าแม่รักและห่วงใยท่านมากขนาดไหน แต่ท่านกลับไม่เคยรู้เลย แล้วก็รู้สึกผิดมากๆ ที่ไม่เคยทำอะไรเพื่อท่านเลย
ครับครับ เข้าใจความรู้สึกเลยครับ ก็เลยเป็นการตัดสินใจบวชเพื่อทดแทนคุณ ทั้งที่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีศรัทธาอะไรกับศาสนาเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ เริ่มต้นมาจากตรงนั้นเลย คือความรู้สึกผิด ความอยากทดแทนคุณ
แล้วเอ่อแรงจูงใจแบบนี้มันจะพอเหรอครับ มันจะมั่นคงพอให้ปฏิบัติธรรมต่อไปได้เหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือในกรณีของท่านเนี่ยแม้จะเริ่มจากความรู้สึกผิด หรือความอยากทดแทนคุณ แต่ว่าความกตัญญูนี่แหละค่ะ กลายเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมากในช่วงแรก
อ๋อครับ
มันเหมือนเป็นฐานรองรับทำให้อดทนกับความยากลำบากต่างๆ ในการปฏิบัติธรรมได้ แม้ตอนแรกศรัทธาจะยังไม่เต็มร้อยก็ตามค่ะ
แล้วพอเข้ามาบวชจริง ๆ เป็นยังไงบ้างครับ การปรับตัวคงคงไม่ง่ายแน่
ไม่ง่ายเลยค่ะ ท่านเล่าตรงๆเลยนะว่า ไปบวชทั้งที่ยังเมาค้างอยู่เลย
ๆ <laughs> โหจริงเหรอครับ
จริงค่ะ แล้วในใจตอนแรกก็ยังแบบมีความถือดีนิดๆ คิดว่าตัวเองเก่งกว่าพระรูปอื่นด้วยซ้ำไป ท่องคำขอบวชง่ายๆ เนี่ยก็ยังท่องไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
จิตใจก็ยังวุ่นวาย คิดถึงแต่เรื่องเที่ยวเรื่องทางโลกตลอดเวลา
แล้วจุดไหนครับที่ทำให้การปฏิบัติของท่านมันเริ่ม เริ่มเข้าที่เข้าทาง
จุดสำคัญเลยคือตอนนั่งสมาธิค่ะ
อืม
แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากนะคะ คือท่านไม่ได้เห็นนิมิตสวยงามแสงสีอะไรแบบที่บางคนเจอ
ครับ
แต่สิ่งที่มันผุดขึ้นมาในสมาธิของท่านคือเอ่อคือความชั่วของตัวเองล้วนๆเลยค่ะ ภาพความผิดพลาดในอดีต เรื่องที่เคยทำให้แม่เสียใจ โกหกผู้หญิงเพื่อจีบ ความเห็นแก่ตัวต่างๆ มันโผล่ขึ้นมาหมดเลย
คงหนักน่าดูนะครับ
ใช่ค่ะ หนักมาก แต่ว่านี่กลับกลายเป็นกุญแจสำคัญเลยค่ะ ท่านไม่ได้มองว่ามันคือความล้มเหลว แต่กลับมองว่าการปฏิบัติกำลังพาไปเจอความจริง แม้จะเป็นความจริงที่เจ็บปวด
ครับครับ
จากจุดนั้นแหละค่ะ ท่านก็เริ่มตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เรียกว่า ความหยาบของจิตใจตัวเอง คือมันมีเสียงเตือนข้างในดังขึ้นมาว่า เธอยังหยาบอยู่มาก
ความหยาบหมายถึงยังไงครับ
ท่านอธิบายว่ามันคือจิตใจที่ยังไม่ละเอียดอ่อนพอ ยังเต็มไปด้วยความประมาท คือไม่เชื่อเรื่องบุญบาปเรื่องกรรมอะไรพวกนี้อย่างแท้จริงอะค่ะ มันก็เลยยังไม่พร้อมที่จะรองรับธรรมะที่ละเอียดลึกซึ้งได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ พอรู้ตัวว่ายังหยาบอยู่ แล้วท่านทำยังไงต่อครับ
ท่านก็เริ่มกระบวนการขัดเกลาตัวเองอย่างจริงจังเลยค่ะ เริ่มจากการขอขมากรรม คือยอมรับความผิดพลาดในอดีตอย่างจริงใจ ตั้งใจจะไม่ทำอีก
ครับ
แล้วก็ไปถอนคำอธิษฐานที่เคยขอเรื่องทางโลกทั้งหลาย เพื่อให้เป้าหมายมันชัดเจน ทุ่มเทให้กับการปฏิบัติอย่างเดียว เหมือนทำให้น้ำในใจมันไหลไปทางเดียวไม่สเปะสปะ
มีเป้าหมายชัดเจนขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็เริ่มฝึกฝนด้วยความอดทนมากๆ ทั้งเดินจงกรม คือเดินกลับไปกลับมาอย่างมีสติ กำหนดลมหายใจเข้าออกพุทโธ เพื่อรวมจิตให้สงบ แล้วก็อันนี้สำคัญสุดเลยคือเฝ้าดูอารมณ์ความคิด ความรู้สึกตัวเองที่เกิดขึ้นจริง ๆ อย่างตรงไปตรงมา
ซึ่งก็นำมาสู่หลักการสำคัญที่สุดที่ท่านค้นพบแล้วก็ย้ำตลอดก็คือ ความซื่อสัตย์ต่อตนเองนี่เองสินะครับ การไม่หลอกตัวเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ท่านบอกว่านี่คือหัวใจเลย คือการยอมรับความจริง แม้จะไม่น่าพอใจ เช่น ยอมรับว่าเออ เรายังโกรธอยู่นะ ยังมีความโลภความหลงอยู่ การรู้ทันกิเลสตัวเองโดยไม่ไปกดข่มหรือหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง
ครับ
นี่แหละค่ะ คือพื้นฐานที่ทำให้ปัญญาเกิด พอใจมันเริ่มซื่อสัตย์แล้ว การปฏิบัติมันก็ก้าวหน้า เริ่มเข้าใจธรรมะจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องในหนังสือ แต่เป็นหนทางออกจากทุกข์ที่สัมผัสได้จริง ๆ เหมือนเหมือนคนหลงป่ามานาน แล้วในที่สุดก็เจอทางออกสักทีนะคะ แล้วความกตัญญูต่อพ่อแม่ ก็เป็นพลังให้ทนสู้กับความลำบากมาได้ตลอด
งั้นบทสรุปของการเดินทางครั้งนี้ ก็คือการได้เจอความสงบสุขข้างในจริง ๆ ความรู้สึกมั่นคง พึ่งตัวเองได้ ท่านใช้คำว่า หายกังวล หายหวาดกลัว หายสงสัย
ใช่ค่ะ แม้จะใช้ชีวิตเรียบง่ายมาก ๆ อยู่ในป่าก็ตาม แล้วสิ่งที่ท่านภูมิใจมากอีกอย่างก็คือ การได้นำพาคุณพ่อคุณแม่ให้เข้ามาสู่เส้นทางธรรมด้วย
ครับ เป็นเรื่องราวที่โอ้โหสะท้อนอะไรหลายอย่างเลยนะครับ ทั้งการเดินทางผ่านความทุกข์ การค้นพบพลังของความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ความมุ่งมั่น ความกตัญญูที่พาคนคนหนึ่งไปเจอความเข้าใจ และความสงบที่แท้จริงได้
เป็นเรื่องที่ให้แง่คิดที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ ทิ้งท้ายนี้ก็อาจจะอยากชวนลองกลับมาสำรวจใจตัวเองกันดูนะคะว่า เอ๊ะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันมีความหยาบหรือการหลอกตัวเองในรูปแบบไหนซ่อนอยู่บ้างหรือเปล่า ที่มันอาจจะกำลังบดบังความจริง หรือทำให้เรายังวนๆอยู่กับปัญหาเดิม
น่าสนใจครับ
ๆ แล้วถ้าถ้าเราลองเริ่มต้นฝึกความซื่อสัตย์ต่อตนเองให้มากขึ้นอีกนิด กล้ายอมรับความจริงเกี่ยวกับตัวเอง แม้จะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยอยากยอมรับเท่าไหร่ มันอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งในชีวิตเราอย่างที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ